จะมารีวิวกรมปืนใหญ่นยครับ ลูกอกอึ๊บสวัสดีครับทุกคนในช่อง Viewwachimali Channel ครับ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่หนึ่งแสน subscriber ผมได้
กลับมาในวันนี้นะผมจะมารีวิวนะผมหน่วยหน่วยหนึ่งนะผมที่มีคนขอเข้ามาก็คือกรมปืนใหญ่นะผมแต่เป็นหน่วยย่อยของนยซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องตกภาคอาชีพของนยให้ได้ก่อนนะผมถึงสามารถเลือกลงได้นะผมเลือกลงได้แต่จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ ตัวทหารเองแล้วก็อยู่ที่หน่วยอีกทีนะว่าจะเลือกเราหรือเปล่านะครับก่อนที่ไปฟังรายละเอียดเนี่ยฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคนที่จะไปตกหน่วยนี้นะผมไม่ว่าจะเป็นหกเดือนหนึ่งปีหรือสองปีก็สามารถไปตกได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ตกหน่วยนี้จะเป็นหกเดือนซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าเป็นเอ่อหน่วยที่ไม่ค่อยจะมีเรียกว่า ภารกิจอะไรมากมายนะครับผมก็จะมีแค่การเรียนรู้เกี่ยวกับการปืนต่างๆนะครับผมดังนั้นคนที่จะไปตกหน่วยนี้นะผมพอไปตกเนี่ยจะฝึกอยู่แค่สิบห้าวันนะครับผมเรียกว่าการเป็นการเรียนรู้ดีกว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ ปืนใหญ่นะผมต่างๆนะผมชิ้นส่วนต่างๆเรียกว่าอะไรนะผมในสิบห้าวันนี้นะผมก็จะเรียนรู้ต่างๆเกี่ยวกับกลไกการทำงานของปืนใหญ่ว่าชิ้นนี้ชื่ออะไรการทำงานเป็นยังไงนะผมก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ ให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกการนะผมให้ชินกับการใช้ปืนใหญ่หรือว่าให้ชินกับการอยู่กับการปืนใหญ่นะผมให้ชินในสิบห้าวันนี้ครับสามารถเล่นโทรศัพท์ได้เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเขาจะไม่ยึดเขาจะไม่ยึดนะเขาจะให้ทหารเนี่ยพกติดตัวได้ตลอดเวลาเลยครับหลังจากฝึกจบนะครับผมหน่วยนี้ก็จะไม่ค่อยมีงานอะไรเกี่ยวกับปืนใหญ่มากหรือภารกิจอะไรมากมายนะผมก็จะมีพัฒนากองร้อยบ้างนะผมหรือว่าถ้าไม่มีงานก็ให้พักผ่อนตามอัธยาศัยหรือว่าจะถ้ามีงานนอกนะผมก็จะ พากันไปงานนอกเป็นบางส่วนไม่ได้ไปทั้งหมดอาจจะมีไปราชการบ้างไปงานนอกบ้างนะผมแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะพัฒนากองร้อยนะผมวันหยุดก็เช่นเดียวกันก็จะพัฒนากองร้อยวันธรรมดาก็พัฒนากองร้อยถ้าไม่มีงานก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะผมโทรศัพท์ก็เล่นได้ปกติไม่ยึดนะผมเรื่องการกลับบ้านนะผมกลับบ้านก็คืออยู่สิบห้าไปสิบห้าสมมติว่าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันแน่นอนทุกคนได้กลับทุกเดือนอย่างแน่นอนนะผมอยู่สิบห้าวันกลับมาสิบห้าวันแล้วก็ อยู่สิบห้าวันกลับมาสิบห้าวันสลับอย่างนี้กันไปถือว่าเป็นหน่วยที่ค่อนข้างสบายหรือสบายมากเลยทีเดียวครับผมสำหรับหน่วยนี้อย่างที่บอกนะผมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหกเดือนที่ไปตก หนึ่งปีและสองปีเนี่ยจะเป็นส่วนน้อยและก็หลายๆคนที่อยากจะลงหน่วยนี้มากๆเพราะได้ยินว่าได้กลับบ้านบ่อยเนี่ยก็จะไม่ได้ตามที่คนคาดหวังไว้เพราะว่านะผมเพราะว่าเขาไม่ได้มีงานภารกิจอะไรมากมายเพราะฉะนั้นคนที่จะไปตกส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกเดือนอยู่แป๊บเดียวปลดอยู่แป๊บเดียวปลดนะผมงานส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมก็ การสอนงานก็ไม่ค่อยมีอะไร ดังนั้นคนที่จะไปตก หก เดือนอาจจะมีความหวังสูงนะครับผมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีก สิบ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง ปีและ สอง ปีครับและในช่วงโควิดแบบนี้นะผมถ้าใครที่คิดว่าแบบกลับบ้าน สิบห้า ทำงาน สิบห้า ก็อาจจะมีช่วง สิบห้า วันเพิ่มเป็นกลับบ้าน สิบห้า ทำงาน สิบห้า กักตัว สิบห้า นะครับผมอาจจะปล่อยช้าลงแต่อาจจะกลับบ้านตามจำนวนเดิม หรือว่าอาจจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงตามผู้บังคับบัญชาในช่วงโควิดนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็หน่วยนี้ก็ขึ้นชื่อว่าสบายอยู่แล้วนะครับผมสำหรับกรมปืนนะผมไม่ว่าจะเป็นปืนหนึ่งหรือปืนสองนะครับผมกรมปืนใหญ่นะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะผมที่ได้สอบถามเพื่อนที่เคยอยู่กรมปืนใหญ่มาและ น้องๆที่อยู่กรมปืนณปัจจุบันนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์และฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมอยากให้พี่รีวิวหน่วยไหนก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมเดี๋ยวพี่จะทยอยทำให้สอบถามจากเพื่อนที่เคยอยู่หน่วยนั้น รุ่นน้องที่เคยอยู่หน่วยนั้นนะผมว่าการเป็นอยู่หรือว่าชีวิตเนี่ยในช่วงที่ตอนฝึกเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันได้ฟังกันนะผมเป็นแนวทางในการที่ทุกคนเนี่ยจะเลือกหน่วยนะผมว่าจะตกหน่วยไหน ต้องทำยังไงต้องปฏิบัติตัวยังไงจะสบายจะหนักยังไงหรือเปล่าจะตรงกับสเปคที่ทุกคนเนี่ยต้องการหรือเปล่านะผม ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ยกอกอึ๊บเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย